อิมัง
พิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2567 วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี กฐินธรรมชัย 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโย มหากาลทานแห่งปีเพื่อสืบต่อลมหายใจแห่งพระพุทธศาสนา ปรากฏการสร้างมหาปิติ เมื่อพุทธบริษัททั้งภายในและต่างประเทศได้พร้อมใจในพิธีทอดกฐินธรรมชัยเพื่อสร้างทุกสิ่ง น้อมบูชาธรรมเนื่องในวาระ 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโย มหากาลทานงานบุญใหญ่ที่1ปีมีเพียงครั้งเดียว โดยพุทธศาสนิกชนพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญจากทั้งภายในและต่างประเทศ ได้พร้อมใจอัญเชิญผ้าไตรอัครบรมจักรพรรดิเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ณ สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 วันนี้คือวันแห่งการรวมใจเพื่อสืบสารงานแห่งพระพุทธศาสนา สานต่อปณิธานแห่งมหาปูชนียาจารย์ที่ต้องการขยายคำสอนอันล้ำค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจมหาชนทั้งภายในและต่างประเทศทั่วโลก ริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินงดงามสว่างไสว ด้วยสายทานแห่งมหากุศล บังเกิดขึ้นด้วยจิตอันเกษมผ่องใสของพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัย ที่ต้องการยอยกพระพุทธศาสนา และด้วยตระหนักถึงคุณค่าแห่งพระสัทธรรม ว่าจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงให้แก่มวลมนุษยชาติได้ จึงวางชีวิตเป็นเดิมพัน ทุ่มใจสร้างบารมี มีใจเป็นสมานฉันท์น้อมนำกฐินทานมาทอดถวายด้วยมุ่งหมายจะส่งเสริมและสนับสนุนในทุกโครงงานเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของวัดพระธรรมกายให้กว้างไกล นำพาชาวโลกสู่หนทางอันสว่างไสว ได้เข้าถึงรัตนะภายใน คือพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยตระหนักในคุณค่าแห่งมหากาลทานที่บังเกิดขึ้นได้ยากนี้ พุทธบริษัทจึงน้อมนำดวงใจมาหยุดยังจุดแห่งความสว่างไสว ณศูนย์กลางกายฐานที่7กลั่นความบริสุทธิ์ให้ทับทวีผ่องใส กลั่นดวงใจให้เป็นภาชนะทองเพื่อการรองรับมหากุศลที่กำลังจะบังเกิดขึ้น ในห้วงเวลาที่ใสพิสุทธิ์ ท่านประธานกฐินคือกัลยาณมิตรเมนทกะศรีสัตนา และกัลยาณมิตรจิราภาบุญยบุตร ได้เป็นผู้แทนนำพุทธศาสนิกชนกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ร่วมขับเคลื่อนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกลไปทั่วโลก มหากุศลบังเกิดทับทวีต่อเนื่อง เมื่อท่านประธานกฐินคือกัลยาณมิตรจิราภาบุญยบุตร และกัลยาณมิตรเมนทกะศรีสัตนา ได้น้อมนำผ้ากฐินอัครบรมจักรพรรดิ ถวายยังเบื้องหน้าคณะสงฆ์ ก่อนที่ผู้แทนคณะสงฆ์จะได้กล่าวพเดียงสงฆ์ และกล่าวคำอปโลกกฐิน
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระมหาวีรวัฒน์วีรวัฒโก ผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจกระทำกฐินัตถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้
สาธุ
ณมหาสมาคมแห่งนี้ งดงามด้วยกุศลเจตนาที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาในทุกด้าน ซึ่งพิธีทอดกฐินในวันนี้เป็นไปตามพระบรมพุทธานุญาต โดยกฐินธรรมชัย 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย เป็นมหากฐินแห่งมหาปีติ สำเร็จได้ก็ด้วยปรารถนาจะสานต่อปณิธานอันยิ่งใหญ่ของท่าน ที่จะเผยแผ่คำสอนอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจมหาชน โดยกฐินทานกับทั้งบริวารกฐินทั้งปวงนี้ จะได้ยังความรุ่งเรืองมาสู่พระพุทธศาสนา ยังประโยชน์สุขให้บังเกิดแก่มหาชน นำหมู่ชนได้ก้าวสู่เส้นทางแห่งสันติสุขที่แท้จริงภายใน